ครับสวัสดีครับว่าอาจารย์ก็มาแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับว่ามีวิธีการยังไงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บูชาอะไรจะมีโชคมีลาภไหว้อะไรจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองและทำให้ชีวิตราบรื่นดีขึ้นนะครับทุกสิ่งเหล่านี้เราบางคนบอกว่าอาศัยแต่ตัวเองอะไรต่างๆแต่ตัวเองมันไม่ค่อยขึ้นเพราะฉะนั้นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้เทพเทวดาผู้ที่ปฏิบัติดีหรือสร้างคุณงามความดีแล้วจึงได้เกิดเป็นเทพเทวดาผู้เสวยสุขเราไหว้เราก็จะได้สิ่งดีๆท่านก็จะมาคอยช่วยเหลือผลักดันเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะเราจะรู้กันคนที่เกิดวันเสาร์จะชอบเรื่องเร้นลับจะชอบจะชอบเรื่องเร้นลับจะชอบ หาสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องเร้นลับหรือไปผจญภัยกับสิ่งเรื่องเร้นลับอะไรอย่างนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะและสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะที่จะบูชาเลยก็เขารู้ว่าเขาเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เกิดวันเสาร์คือพระ ประจำวันก็คือพระปางนาคปกเพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดวันเสาร์ขอให้มีพระพุทธรูปปางนาคปกขอให้มีพระโสธรนะครับบูชาในบ้านนะแล้วก็ถ้าเป็นพระก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหรือจะเป็นหลวงปู่ทวดนะหรือหลวงปู่สวงติดไว้ในบ้านในเรือนจะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาดวงชะตาเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชคดวงดีของเรานะ ขอให้มีพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับมีหลวงพ่อโสธรนะครับมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่สวงติดไว้อันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ และอันนี้คือของบูชาที่เป็นวัตถุมงคลด้านพระด้านพระหรือของบูชานะครับอันนี้จะเสริมอำนาจเสริมเงินเสริมทองแต่ถ้าเป็นด้านการ เป็นเทพเทวดาที่จะบูชาให้เกิดทรัพย์ล่ะเทพเทวดาที่จะให้เกิดทรัพย์ก็คือให้บูชาเลยครับคนที่เกิดวันเสาร์ให้บูชาพญานาคราชเจ็ดเศียร ให้บูชาพญานาคราชเจ็ดเศียรหรือหนึ่งเศียรหรือเจ็ดเศียรก็ได้นะครับนะขอให้มีติดไว้ติดตัวไว้นะครับติดตัวเป็นล็อกเก็ตเป็นอะไรต่างก็ได้หรือเป็นรูปหล่อรูปปั้นก็ได้อยู่ตั้งไว้หน้าบ้านหรือไว้ในห้องพระบูชาของตัวเองนะครับอันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินโดยตรงนะครับอันนี้นะครับสำหรับ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับและคนที่เกิดวันเสาร์ที่จะแนะนำให้ให้เป็นของติดตัวก็คือขอให้มีกำไล เป็นกำไลหินนะครับคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะไม่ชอบใส่เรื่องต่างๆก็ได้แต่สำคัญถ้าอยากมีโชคมีลาภลงทุนค้าขายการเงินการทองขอให้มีกำไลเป็นหญิงเป็นชายก็ช่างขอให้ได้มีกำไลได้ใส่ไว้นะครับขอให้มีกำไลได้ใส่ไว้และคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ใจกว้างสายเปย์มีเงินเท่าไหร่นี่จ่ายหมดใช้หมดนะให้หมดเลยทุ่มเต็มที่แต่ถ้าไม่มีนี่ก็คือหงอยเลยนะไปขอใครใครไม่ค่อยให้นะฮะช่วยเหลือใครไปแล้วจะไปให้เขามาช่วยเหลือคืนในเวลาที่เราลำบากนี้จะไม่ค่อยได้เลยคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างนั้นแต่คนที่เกิดวันเสาร์นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่รักเพื่อนทุกคนเป็นคนที่รักคนรอบข้างเป็นคนที่นะใส่ใจกับคนรอบข้างหมดแต่จะถูกว่าร้ายให้ความหรือถูก กดดันหรือถูก คนรอบข้างเนี้ยนะให้โทษหรือให้ ความเสียอกเสียใจกลับมาภายหลังจะเป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกับวันเสาร์นี่จะคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นความรักจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่คนที่เกิดวันเสาร์มีคู่รักคู่ครองอยู่กันได้ประดับเดี๋ยวจะไม่ค่อยได้ดังปรารถนา นะแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ค่อนข้างที่จะมีเรื่องร้อนนะค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้จะอยู่ได้กันแต่ถ้าอยู่ห่างกันนี่จะรักใคร่เชื่อถือกันดีแต่ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วค่อนข้างที่จะมีแต่เรื่องระหองระแหงแล้วก็จะมีแต่ปัญหาถ้าเป็นเรื่องความรักนะจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินการทองนี่อย่างที่บอกอย่างที่บอกคือวันเสาร์เนี่ยฉันมีไม่มีก็ช่างฉันจะเปย์แม้แต่ข้างยืมนี่มาก็คนอื่นก็จะต้องรีบมายืมเราต่ออย่างนี้คนเกิดวันเสาร์จะเสียอย่างนี้นะแต่ได้เงินได้ทองดีจะเก็บไม่ค่อยได้นะเห็นอะไรต่างๆอยากจะได้อยากจะซื้อจะเป็นอย่างนั้นแต่มีวิธีการแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เสริมให้ได้เกิดทรัพย์เสริมให้ได้เกิดเงินเกิดทองเสริมแล้วให้มีโชคมีลาภวาสนาคนที่เกิดวันเสาร์ขอให้มีรูปเต่า รูปเต่าจะเป็นรูปภาพเป็นผ้ายันก็ได้เป็นรูปปั้นก็ได้นะฮะจะปลูกเสกไม่ปลูกเสกก็ได้นะให้เอาไว้ในห้องพระ ให้เอาไว้ในห้องพระหรือห้องรับแขกหรือหาตั้งจุดไหนก็ได้ที่มันดูสวยงามเหมาะสมนะครับหารูปเต่านะครับติดตั้งไว้และคนที่เกิดวันเสาร์จะแนะนำให้ไป ถ้าเราเห็นแบบว่าเขาเอาเต่าไปขายแล้วจะเอาไปฆ่าไปแกงเห็นปลาเห็นอะไรต่างๆนี่ที่เขาไปให้ไปซื้อสัตว์เหล่านั้นนะครับนะไถ่ชีวิตเขาเอาไปปล่อยในเขตสาธารณะหรือเขตอภัยทานให้เขาได้มีชีวิตต่ออันนี้จะช่วยเสริมการเงินการทองและทำให้เรามีโชคลาภวาสนาเร็วมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับสิ่งของที่จะบูชาให้เห็นผลก็คือพระโสธรพระนาคปกอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับถ้าเป็นเทพเทวดาไหว้แล้วเห็นผลไหว้แล้วเกิดโชคเกิดลาภก็คือพญานาคราช นะครับไหว้แล้วก็เกิดเห็นผลดีก็คือพญานาคราชแต่ที่จะไหว้แล้วเห็นผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่กำลัง ลงทุนธุรกิจธุรกิจติดขัดเป็นอุปสรรคการเงินการงานไม่ค่อยราบรื่นจะแนะนำให้ไหว้พระธาตุ หรือเจดีย์อย่างเงี้ยนะครับนะถ้าตรงไหนที่มีพระธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ก็ให้ได้ไหว้เลยนะครับไหว้เลยหรือว่าเราไม่มีโอกาสไปไหว้แล้วก็อธิษฐานอยู่บ้านเราก็ได้ดูรูปภาพเจดีย์ไหนเราอยากจะไหว้เจดีย์ไหนพระธาตุไหนเราก็ดูรูปภาพแล้วก็ระลึกนึกถึงอธิษฐานตั้งนะโมสามจบสวดพุทธคุณอิติปิโสพุทธคุณสามจบแล้วก็อธิษฐานข้าพเจ้าขอไหว้บูชาบารมีพระธาตุเจดีย์นะนี่นี่นี้ที่เราดูนะแล้วก็บอกกล่าวว่าเรากำลังติดเป็นอุปสรรคอยู่ขอพลังบารมีพระธาตุช่วยเปิดทางพอหลังจากไหว้พระธาตุเสร็จวันรุ่งขึ้นก็ให้ไปถวายสังฆทานถวายสังฆทานนี้จะแนะนำให้ถวายน้ำถวายบาตรพระนะครับบาตรที่พระเอามาบิณฑบาตนะครับนะถวายน้ำถวายบาตรพระถวายข้าวสารนะครับแล้วก็ถวายเกี่ยวกับเรื่องของพวกถ้วยช้อนจานชามเข้าไปในวัดวาอารามหรือถ้วยช้อนจานชามอาจจะเอาไป ให้กับโรงเรียนให้กับ จุดไหนที่เขาได้ใช้ประโยชน์สูงสุดอันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองแล้วก็เสริมโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับอันนี้จะช่วยเสริมดีมากคนที่เกิดวันเสาร์จะแนะนำให้ไหว้ถ้า เราอยู่จังหวัดไหนลงทุนอยู่ทำธุรกิจการงานอยู่จังหวัดไหนขอให้ไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นนะครับนะหรือเกิดจังหวัดไหนให้ไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆจะช่วยเสริมการเงินการทองเสริมอำนาจจะเป็นหลักเป็นแหล่งหลักเงินหลักทองหลักโชคหลักวาสนาอันนี้จะเห็นผลดีที่สุดนะครับและนะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับของวัตถุมงคลที่จะบูชาแนะนำให้เป็นพระสมเด็จหรือสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับจะช่วยเสริมได้ดีที่สุดสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะครับนะแล้วก็คนที่จะแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองซวยตัวเองไม่ค่อยราบรื่นทำอะไรต่างๆติดเป็นอุปสรรคเงินทองไม่ค่อยดีเลยมีแต่คนเอารัดเอาเปรียบอาจารย์จะแนะนำคนที่เกิดวันเสาร์นะครับแนะนำให้นะครับให้อะไรให้นำดอกมะลิ ดอกดาวเรืองดอกเข็มจัดเป็นช่อจัดเป็นแจกันนำดอกไม่จำเป็นเอาทุกดอกนะถ้าเราหาดอกมะลิไม่ได้เราก็เอาดอกเข็มถ้าหาดอกเข็มไม่ได้เราก็เอาเป็น ดอกบัวก็ได้นะจัดแจกันแล้วเอาไปถวายพระพุทธรูปหิ้งพระอยู่ที่บ้านตัวเองหรือเอาไปถวายพระในอุโบสถอย่างเงี้ยก็ได้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสวาสนาแล้วก็ทำให้ดวงชะตาเราดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะครับจะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชควาสนาดวงชะตาและทำให้เราเห็นผลดีที่สุดนะครับแต่วิธีการบูชาโชคตัวเองบูชายังไงคนที่เกิดวันเสาร์แนะนำให้จุดธูปให้จุดธูป สิบหกดอกกลางแจ้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับแล้วอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาอันนี้ไม่จำกัดเวลาทำกลางวันกลางคืนก็ได้นะครับนะหรือว่าเราทำกลางวันเสร็จเราไปทำกลางคืนต่อก็ได้ให้จุดธูปบูชาโชคตัวเองสิบหกดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอธิษฐานขอเกี่ยวกับเรื่องของโชควาสนาดวงชะตาชีวิตให้ราบรื่นแล้วก็อธิษฐานอธิษฐานเสร็จก็ปักธูปลงไปกลางแจ้งนะครับสิบหกดอกนะอันนี้ทำเป็นประจำนะครับแล้วจะเห็นผลทางโชคลาภวาสนาอาจารย์ก็แนะนำนะครับสำหรับการเคล็ดลับในการบูชาโชคสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เพียงเท่านี้นะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีโชควาสนาดวงดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีด้วยครับ